สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ก็เจอกับเมนูต่อไปครับ ก็ยังไม่สดครับ ออก YouTube ครับ นะครับ มีคนมาสั่งแล้วครับเนี่ยแป๊บเดียว ต้มยำหัวปลาครับ แล้วก็ข้าวผัดกุ้งนะครับ นี่ อันนี้อะไรครับ
ต้มยำหัวปลาครับ
ต้มยำหัวปลานะครับ ดูนะครับ ว่าต้มยำหัวปลาทำยังไง อันนี้เตรียมแล้วครับ นี่หัวปลาแล้วครับ หัวปลามาแล้วครับ
หัวปลาเก๋า
นี่หัวปลาเก๋านะครับ
หัวปลาเก๋า
อร่อยครับ หัวปลาเก๋า นี่ครับเครื่องครับ ดูนะครับ ดูเอาเองนะครับ
หอมแดง
ใส่อะไรมั่งข่า
ตะไคร้
ตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับ
เห็ดฟาง
เห็ดฟางครับ นี่ใส่ไปก่อนเลย ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงรสนะครับพริก
นี่ก็คือพริก น้ำมะนาว
น้ำมะนาว2 ช้อนดูนะครับดูจำนวนเลยครับน้ำปลาครับ น้ำปลา รสหน่อยนึงครับแล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาล2
ตา
ช้อน รสดีครับรสดี ใส่เข้าไปนี่ครับ ทีนี้อันนี้เป็น
หัวปลาเก๋าครับ
หัวปลาเก๋าครับรอให้เดือดครับรอให้เดือด
เก๋าพิเศษ
เบิ้งเราก็จำเอาเด้อครับเบิ้งเราจำเอาเราไปเฮ็ดกินเบิ้งแซ่บคือกันนี่แหละครับผู้ใดเฮ็ดกินก็แซ่บคันเฮ็ดตามเล่านี่แซ่บหมด ครับเบิ้งเอาครับนี่ครับใส่หัวปลาแหละครับบัดนี้นี่หัวปลาครับ
ปลาสด
รอให้เดือดครับ แป๊บเดียวครับเดือดบึ้มๆครับ
รถเสียแล้วมั้งน่ะ เป็นอะไร
รถเสียเขาก็ยังนะครับสร้างครับมันไม่มีอะไรหรอกครับมันรถเสียเฉยๆนะครับใส่ผักแล้วก็จะรอ
ชีฝรั่ง
เนี่ยครับ ไม่ต้องไปสนใจกับเสียงหรอกครับ มันอยู่ใกล้ถนนนะครับมันอยู่ใกล้ถนนมันก็เลยมีนั่นมีนี่สิแหละครับ
ใจไม่ออกมา
เนี่ยครับ เดือดแล้วครับบึมบั่มบึมบั่มรอให้สุกครับ
ครับ
ที่นี่ก็ อันนี้น้ำข้นบ่ครับ
ใส่พริกเผา น้ำข้นนี่นะครับ
นี่ครับต้องน้ำข้นต้องใส่น้ำพริกเผาครับ ใส่น้ำพริกเผาครับ ใส่น้ำพริกเผาแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้องใส่นมสดด้วยครับ แต่ว่าต้องรอให้ทุกอย่างสุกซะก่อน นะครับเบิ่งไปตามนี้แหละครับเบิ่งไปตามนี้เฮ็ดไปตามนี้ครับแซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอนครับ เนี่ยครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับหลังจาก มันสุกแล้วก็คือใส่
นมสด
ครับนมสดนะครับผู้คนว่าใส่นมสดนะครับใส่แล้วก็ คนสองเทื่อ ปิดไฟนะครับแค่นี้แหละครับจะไปต้มโดนนะมันสีบ่งามแล้วว่ะ แล้วก็ตักครับตักใส่ถุง นี่ครับนี่ครับคนที่มาซื้ออ้ายคนรอๆนี่ครับ เนี่ยครับเรามาซื้อ เนี่ยครับ แล้วเห็นบ่ครับแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับเบิ้งครับ อันนี้เซตไปอีกเมนูหนึ่งนะครับนะต้มยำหัวปลาน้ำข้นครับ ย่างแซ่บ เนี่ยครับแล้วเหรอครับ ที่นี่
ผมลงเม็ด
เมนูต่อไปครับบัดนี้แม่นหยังครับเมนูต่อไปข้าวผัดกุ้งว่าสันว่านะครับ เดี๋ยวจะล่อเบิ่งเมนูต่อไปเด้อครับข้าวผัดกุ้ง นั่นครับจักเป็นย่ำหยังเป็นย่ำหยังนะครับตกอีกแล้วครับฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกอีกแล้วครับเบิ่งแน่ จักเป็นย่ำใดเป็นย่ำใดก็ทั้งตกก็โลดแม่ค้าเพิ่นก็เอาบ่ทันแหล้วตกมาแบบนี้บ่บอกกัน
มากแล้วครับ
เนี่ยครับบ่บอกกันเนาะ นี่ครับติดไฟนะครับ ข้าวผัดกุ้งได้ครับบัดนี้เมนูนี้ก็คือข้าวผัดกุ้งเบิ่งแล้วกันครับว่าเฮ็ดจังไดข้าวผัดกุ้ง บางคนก็เคยได้ยินแต่ชื่อว่าข้าวผัดกุ้งเป็นจังไดครับเบิ่งเอาเด้อกุ๊กเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง นะครับ เตรียมแล้วครับเตรียมของแล้วครับนี่ครับ กุ้งครับ นี่ก็ข้าวนี่ก็ไข่ครับนี่ครับอันนี้ หลักๆครับ ตอนนี้รอให้กระทะฮ้อนซะก่อน เนี่ยครับใส่หยังครับใส่น้ำมันได้ครับบัดนี้เห็นบ่น้ำมันมาแล้วครับฝนโอ้ยคักแต่เนาะ คักหลาย ครับยับจักหน่อยครับว่าสั่นมันสิเปียกฝนใส่ไข่เหรอครับ เดี๋ยวกับไทยลาดฝนตกนะครับมื้อนี้เบิ่งแน่เบิ่งเอาเบิ่งไปถึงฝนตกนี่แหละนี่แหละครับใส่ไปแล้วครับ สังเกตเบิ่งนี่เพิ่นก็ใส่น้ำมันละใส่ข้าวใส่ไข่ตีไข่เข้ากันซะก่อนเด้อบัดใด สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งแน่พี่น้องอย่าไปใส่กระโดนครับฝนมันแห้งครับ เบิ่งแน่พี่น้องตกได้จังไดบ่ได้นัดบ่ได้หมายเอาโลด คิดจังไดก็มาเอาโลดเบิ่งเด้อเอาฝนตก เพิ่งพัดเข่าเพิ่งฝนตกบาดนี้ จักเป็นใส่หยังแน่ล่ะเด้ออีพ่อเอ้ย ยับไปหนีไปซะก่อนฝ่าเด้อ <laughs> เลี้ยวบ่เนาะเอาครับเบิ่งไป <laughs> โอ้ย ฝนจังไดมาแห้งแท้ นะครับเบิ่งครับเบิ่งต่อไปนั่นแล้วใส่
ใส่ชูรส
ชูรสครับชูรสน้ำไปครับน้ำไป
อ่า
รสดีครับรสดี
รสดี
น้ำตาลครับน้ำตาล
น้ำตาล
ใส่ครับ
โอ้ย มาแนวนี้บัด
ครับเบิ่งแล้วโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่งเห็นเพิ่งฝนตกเลยครับเนี่ยบรรยากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่งเห็นเพิ่งฝนตก
อ้าว หอมซอยแครอทซอย
หอมซอยครับแครอทซอยครับเพิ่มสีสันเข้าไป
ครับ ครับแล้วก็ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งครับนะครับ
ครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับเขาเอิ้นข้าวผัดกุ้ง ครับเร่งไฟเข้าไปบัดนี้เร่งไฟแห้งๆนะครับใกล้แล้วแล้วล่ะครับพอดีกับฝนกระตกแห้ง
ครับ
เบิ่งแน่พี่น้องฝนอย่างไรมันตกแห้งคักแห้งแน่เบิ่ง
แล้วพอดีฝนก็ตก
แล้วล่ะครับบัดนี้ไปนำไปเบิ่งว่าเพิ่นใส่กล่องจังได โอ้ฝนยังคือดีครับแท้ นั่นครับโอ้ยเฮ็ดเป็นบ่แบบนี้พี่น้องเด้ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อเพิ่นสะบัดแป๊บโลดเด้ นี่เห็นบ่นั่นโอ้งาม บัดบับโลดเพิ่นเฮ็ดนำบ่เป็นดอกเด้อแบบนี้ นี่ครับเขากุ้งโผข้างบนเขาเอิ้นเทคนิคครับ เทคนิค เนี่ยครับ เป็นได้กินได้ครับบัดนี้นี่แหละครับเขาเอิ้นข้าวผัดกุ้ง ครับเนี่ยแล้วเหรอครับที่นี่เครื่องต่างๆเครื่องเคียงนี่เขาเอิ้นเครื่องเคียงครับคุณใส่อย่างแน่นี่
แตงกวา
แตงกวานะครับนี่เห็นบ่แตงกวา
ต้นหอม
แล้วก็ต้นหอมนี่ครับ
มะนาวชิ้นหนึ่ง
มะนาวชิ้นหนึ่งนี่แหละครับนี่แหละครับเอิ้นเครื่องเคียงมันอยู่ข้างๆเขาเลยเอิ้นเครื่องเคียง แล้วเหรอครับเก็บเงินตัวบัดนี้ ครับพอดีก็ฝนตกเบิ่งฝนจักหน่อยเนาะก่อนสิลาจากพ่อแม่พี่น้องก็ดีเบิ่งแน่ไทยลาดฝนตกอย่างหนักครับ เบิ่งแน่พี่น้องมาจังไดแบบบ่ได้นัดหมายเลยครับมาแห้งกะคัก เบิ่งแน่มาจังไดกระดอกกระเดือพี่น้องเอ้ย เอาละครับหลังจากที่เบิ่งฝนแล้วก็สวัสดีสักก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ฝนแห้งหลายครับสวัสดีครับ